สบายดีพี่น้อง บ่าวแดงมาแล้ว หัวล้านคือเก่า มื้อนี้สิมาให้ความรู้นะพี่น้องเนาะ เรื่องว่าหอยพี่น้องเอ้ย หอยมันมีหลายแบบ มีหอยนา เป็นหอยนาเนาะ ประเภทหอยนาบ้านๆ เฮา มีหอยขี้กระต่าย ภาษาสะหวันฮ้อง บางเทื่อก็หอยโป้ ภาษาเวียงจันทน์ฮ้อง มีหอยปัง แต่ว่าหอยปังเฮาไปหาบ่ได้พี่น้อง เฮาสิได้แต่หอย หนึ่งหอยจูบ ภาษาไทยฮ้องหยัง หอยขมเนาะ หอยจูบ หอยขม ภาษาลาวฮ้องหอยจูบ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าความแตกต่างเนาะ เป็นการเฮียนฮู้เนาะพี่น้องเด้อ บางคน คนบ้านนอกบ้านนาอาจจะฮู้จัก แต่ว่าคนในเมืองสิบ่ฮู้จัก มาเบิ่งนำกัน จึ๊บๆ นี่แม่นหอยปากกว้าง เห็นบ่ มันจูบมันคักๆ เป็นหยังจึงหอย โอ้ มันมีข้วยมัน เห็นบ่ ข้วยมันพี่น้อง นี่ การผสมพันธุ์ของมัน การผสมพันธุ์ของมัน เป็นหยังจึงฮ้องว่าหอยปากกว้างพี่น้อง นี่เห็นบ่ ปากมันสิกว้างพี่น้อง ฮูจะใหญ่พี่น้อง นี่ฮูตัวนี้ ฮูตัวนี้ สีเลิกๆ ใหญ่ๆ พี่น้อง หนาๆ กาบแข็งๆ ใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย <coughs> มาเบิ่งหอยขี้กระต่าย หอยขี้กระต่ายสะหวันนะเขตเนาะ นี่มันสิปากแบบนี้ ปากน้อยๆ จ้อมๆ เห็นบ่ มันสิต่างกัน เห็นบ่ เห็นบ่ ฝามันก็สีขาวๆ นี่จักหน่อย ก้นมันก็สั้นๆ ตัวนี้ เห็นบ่ ก้นสีสั้นๆ ตัวนี้ก้นสียาวๆ บางคนสิบ่เข้าใจว่า โอ้ย หอยปากกว้างกับหอยปังอันเดียวกัน หรือว่าหอยอันเดียวกัน บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ คนละแนวเนาะพี่น้องเนาะ กาบสีแข็งๆ ตัวนี้ กาบสีบางๆ และสีสันมันก็สิอยากต่างกันแหน่จักหน่อย นี่เห็นบ่ อันนี้ใหญ่สุดตัวนี้นะ แต่ว่าหอยปากกว้างนี่ใหญ่สุดส่ำพี้เลยพี่น้องเอ้ย หน่วยส่ำกำปั้นเฮาพี้เลยพี่น้อง หน่วยใหญ่บุบๆ เลยตัวนี้นะ ตัวนี้หน่วยใหญ่สุดแล้วส่ำนี้ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งนำกัน อันนี้เขาฮ้องหอย อันนี้เขาฮ้องหอยขม ภาษาไทยฮ้องนี่ นี่หอยขม แต่ว่าบ้านเฮาฮ้องหอยจูบ จุบจุบจุบ จูบกินนี่เด้พี่น้อง ต่อยก้นจูบปากเลยตัวนี้ได้ ต่อยก้นจูบปากตัวนี้พี่น้อง นี่เห็นบ่ ความแตกต่างนะพี่น้องเนาะ มันสิใหญ่ต่างกันพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนำกันเด้อ นี่เด้อ เป็นการศึกษาเนาะ ระหว่างให้เด็กน้อยฮู้เนาะ บางเทื่อผู้ใหญ่ก็สิฮู้แล้ว ตุ้ยขนาดพี่น้อง ช่วงฤดูนี้ เพิ่นลงต้อนเต็มอะยะ นี่ ส่วนมีหอยโคก มื้อแลงจึงกินนะพี่น้องเด้อ หอยโคก แซ่บกว่านี้อีกพี่น้อง บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ